สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะประเด็นค่ะ รายการที่จะนำเสนอประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันอย่างเจาะลึก และก็เข้าถึงพร้อมพูดคุยกับแขกรับเชิญที่จะตอบทุกข้อสงสัยค่ะ คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้ค่ะ กระแสคนรักสุนัขมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และที่ผ่านมาค่ะสวนสาธารณะขนาดใหญ่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเอง ก็ยังไม่อนุญาตที่จะให้นำสุนัขเข้ามาใช้บริการในพื้นที่ของสวนสาธารณะค่ะ ดังนั้นจึงเกิดข้อจำกัดระหว่างคนกับสุนัขเกิดขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะจากผลสำรวจในปี 2556 ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขต ก็พบว่าประชาชนที่นิยมเลี้ยงสุนัขมีจำนวนมากค่ะ มากถึง 389,097 ครัวเรือน หรือคิดง่ายๆค่ะ20%ของจำนวนประชากรทั้งหมด ดังนั้นแสดงให้เห็นว่าคนกรุงเทพยังคงนิยมชื่นชอบในการเลี้ยงสุนัขนั่นเองค่ะ จากตัวเลขดังกล่าว จากการใช้พื้นที่สวนสาธารณะดังกล่าวค่ะ จึงได้เกิดนโยบายที่สำคัญจากทางกรุงเทพมหานคร โดยท่านผู้ว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ กับนโยบาย 10+6 10 มาตรการเร่งด่วนกับ 6 นโยบายหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายแห่งการเรียนรู้ นโยบายสีเขียว นโยบายแห่งความสุข นโยบายแห่งโอกาส นโยบายมหานครแห่งความปลอดภัย และก็นโยบายมหานครอาเซียนนั่นเองค่ะ นโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการผลักดันให้กรุงเทพมหานครนั้น ประชากรที่อาศัยอยู่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และก็มีความสุข มีโอกาสที่ทัดเทียมและก็เท่าเทียมกันค่ะ ดังนั้นสวนสาธารณะที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้ว ยังเป็นการสร้างความสุขให้กับคนกรุงเทพ โดยเฉพาะคนรักสุนัขอีกด้วยแน่นอนค่ะ เรากำลังพูดคุยกันนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับ Dog park หรือว่าสวนสาธารณะแห่งแรกในกรุงเทพมหานคร และที่สำคัญจะเรียกว่าแห่งแรกในประเทศไทยก็ว่าได้ค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานสวนสาธารณะ จะมาพูดคุยกันกับสวนสาธารณะ Dog park แห่งแรกของประเทศไทย ทางด้านของคุณวีนาวงศ์สินเทาค่ะ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการของเราในวันนี้ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณท่านนะคะ ให้เกียรติกับรายการเจาะประเด็นรู้สึกว่าน่าจะเป็นครั้งที่2แล้ว
ค่ะ
ที่มาพูดคุยกันนะคะ วันนี้ท่านสวยสดใสเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> มาพูดคุยกันเกี่ยวกับสวนสาธารณะปอด อีกหนึ่งปอดของคนกรุงเทพ แล้วก็เป็นพื้นที่ของสุนัขด้วย อยากให้ท่านเล่าถึงที่มาของโครงการนี้ค่ะ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ เรียกได้ว่าแบบโอ้สร้างความตื่นเต้นให้กับคนรักสุนัขเลย
คืออย่างที่คุณเยาวลักษณ์บอกนะคะว่า ปัจจุบันเนี่ยประชากรสุนัขเนี่ยมีถึง 20% ของประชากรของคนกรุงเทพแล้ว ก็นับว่าเป็นสมาชิกที่สำคัญส่วนหนึ่งเลย
อืม ค่ะ
ของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านผู้ว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรก็เห็นความสำคัญและเป็นนโยบายที่สำคัญอันหนึ่งค่ะว่าจะกรุงเทพมหานครจะต้องมีสวนสุนัข4มุมเมืองทั้งกรุงเทพมหานครนะคะ
อื ม
นี่เป็น แห่งแรกอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกนะคะ ก็อยู่ตรงใต้ทางต่างระดับวัชรพล ชื่อว่าสวนวัชราภิรมย์นะคะ
อืม อ๋อนี่คือชื่อเต็มๆอืม
ค่ะค่ะ ซึ่งสวนนี้จะแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นสวนที่เป็น สวนสาธารณะปกติที่คนไปใช้นะคะ
ค่ะ
ก็พื้นที่ 29 ไร่เศษนะคะและอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสวนสาธารณะที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันก็
อือฮึ
4.6 ไร่นะคะ
โอ้ไม่น้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
4.6 ไร่โอ้ก็แสดงว่าเป็นปอดแห่งใหม่ของคนกรุงเทพด้วย
6 ไร่
แล้วก็ยังเป็นพื้นที่สำหรับสุนัขด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคนรักสุนัขไปสวนสาธารณะก็สามารถนำสุนัขเพื่อนของท่าน
อืม
ไปใช้บริการได้ด้วยค่ะ
ซึ่งถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยการที่เราจะนำสุนัขไปยังสวนสาธารณะเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็น ข้อห้ามอันหนึ่งในการใช้บริการสวนสาธารณะ
อื ม
เนื่องจากว่าบางคนก็ยังกลัวสุนัขอยู่
อืมอืมอืม
ฉะนั้นสวนทั้งหมดที่กรุงเทพมหานครมีอยู่ 32 สวนเนี่ยนะคะ เดิมเนี่ยก็จะไม่ได้อนุญาตให้สุนัขเข้า นี่เป็นแห่งแรกค่ะที่ให้สุนัขได้ร่วมใช้
ค่ะ
แต่แบ่งโซนกันค่ะ แบ่งโซนกันชัดเจนค่ะ
อืม ไม่ได้ใช้ร่วมกัน
ไม่ได้ใช้ร่วมกันทีเดียว ส่วนที่คนจะใช้ร่วมกับสุนัขก็อยู่ที่
ค่ะ
4.6 ไร่ค่ะ
อือหืออือหือนี่คือสวนที่มีชื่อว่า
วัชราภิรมย์ซึ่งท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นผู้ตั้งชื่อให้ค่ะ
วัชราภิรมย์นะคะ อือหือชื่อเพราะด้วยและที่สำคัญชอบมากเลยที่ท่านบอกว่าจะตั้งทั้งหมด4มุม
ค่ะ สี่มุมเมืองของกรุงเทพมหานครค่ะ
4 มุมเมืองเลย ค่ะที่แห่งนี้ที่ท่านบอกว่าน่าจะเป็นสวนสาธารณะ Dog park แห่งแรกของกรุงเทพจะเรียกได้ว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทยอย่างนี้เราพูดได้ไหมคะท่าน
เห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ ว่ายังไม่เคยเกิดที่ไหน
อืม อือฮึถือว่าเป็นมิติใหม่เลย
ค่ะ ค่ะ
สำหรับสวนสาธารณะนะคะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ในกรุงเทพมหานครกับพื้นที่จำนวนทั้งหมดที่ท่านบอกมาถ้าพื้นที่รวมเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะ
34 ไร่ค่ะ
34 ไร่แบ่งเป็นของ
Dog park 4.6
4.6 แล้วก็ของคนทั่วๆไป
ไป 29 ไร่เศษ
29 ไร่เศษ
29.4
อือหือสองส่วนนี้แบ่งกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่เดินเชื่อมต่อกันได้
วัตถุประสงค์ อ๋อเชื่อมต่อกันได้
เชื่อมต่อกันได้เพียงแต่ว่าเห็นโซนชัดเจน
ค่ะ
ว่านี่คือส่วนของ สวนสุนัขค่ะ
ค่ะวัตถุประสงค์ในการจัดสวนสาธารณะหรือว่า Dog park แห่งนี้ขึ้นมาเนี่ยจากนโยบายที่ท่านผู้ว่าบอกว่าอยากให้มีความสุขสำหรับทั้งคนที่รักสุนัขด้วยแล้วก็กับสุนัขด้วยนอกเหนือจากนี้ล่ะคะท่าน
คือเราก็อยากจะสร้างสังคมที่ให้ผู้เลี้ยงสุนัขนะคะเลี้ยงสุนัขอย่างมีความรับผิดชอบจะได้ไม่ไปปล่อยให้มีหมาจรจัดหรืออะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นปัญหากับสังคมโดยทั่วไปและอีกอันหนึ่งก็คือสังคม
อ๋อ ค่ะ
พื้นที่กรุงเทพมหานครนับวันก็จะเป็นพื้นที่แออัดมากขึ้น
ค่ะ
ผู้เลี้ยงสุนัขเนี่ยจะอยู่ทั้งชุมชนแออัดอยู่ทั้งคอนโดอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะคะซึ่งไม่มีพื้นที่ให้สุนัขได้มีที่วิ่งหรือได้คลายเครียดมั่งอะค่ะฉะนั้นก็เป็นพื้นที่ที่จะให้เจ้าของเนี่ยนะคะได้นำสุนัขซึ่งเปรียบเสมือนเพื่อนใกล้ชิดของเขาเนี่ยฮะ
อืม อืม ค่ะ
ได้มามีโอกาสได้มีพื้นที่วิ่งเล่นมีพื้นที่เล่น
อืม
บ้างค่ะ
โอ้อันนี้เห็นด้วยเลยเพราะว่าอย่างที่ท่านบอกนะคะว่ากรุงเทพเนี่ยประชากรเราเยอะหมู่บ้านจัดสรรบางคนก็อยู่ในชุมชนแออัดนะคะอยู่คอนโดมิเนียมนะคะห้องก็เล็กๆสุนัขก็ไม่มีพื้นที่วิ่งเล่นเครียดค่ะ
ชนแออัด ค่ะ
ดังนั้นสวนสาธารณะแห่งนี้ตอบโจทย์เลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นพื้นที่สำหรับสุนัขด้วยพื้นที่กับคนด้วยนะคะนี่คือวัตถุประสงค์ที่จัดสร้างขึ้นมาสำหรับสถานที่ที่ตั้งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล
สำคนด้วย ค่ะ
อยู่บริเวณใต้ทางด่วน
ใต้ทางด่วน วัชรพลเลยค่ะ
วัชรพล
ตรงถนนรามอินถนนเรียบ
เลียบด่วนรามอินทรา
ด่วนรามอินทราหรือมาทางประดิษฐ์มนูธรรมนะคะพอข้ามทาง สะพานลอยต่างระดับนะคะวนเข้าวนลงมาก็ถึงทางเข้าแล้วค่ะ
ค่ะ ถึงเลย
ค่ะ วนลงมาทางเข้าประตูแรกนี่จะเป็นสวนของคนใช้ก็เลยไปอีกประตูที่สองก็จะเป็นที่จอดรถของสวนสุนัขค่ะ
อ๋อเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่คะท่าน
ยังเป็นทางการท่านผู้ว่าได้ไป เป็นประธานเปิดให้นะคะเมื่อวันที่ 25 เมษายนค่ะแต่เราก็ได้มีการเปิดให้ใช้นะคะเพื่อดูว่า
อือหือ
มีการผลตอบรับยังไงแล้วก็สังคมสุนัขเป็นยังไงเพราะเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องสวนสุนัขเลยนะคะก็ตั้งแต่วันที่
ค่ะ
2 กุมภาพันธ์มาแล้วค่ะ
อืมก็คือทดลองใช้ในวันที่2 กุมภาแล้วก็เปิดอย่างเป็นทางการ
2ค่ะเปิด 25 เมษายนค่ะ
25 เมษายนปีนี้เอง
ค่ะ
โอ้หมาดๆเลย
หมาดมาประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่งนะคะผลตอบรับเป็นยังไงคะท่าน
ดีมากค่ะตอนแรกเราตั้งเป้าเราว่าวัน สักเดือนแรกเนี่ยสัก60ตัวถึง100ตัวปรากฏ2อาทิตย์แรกเราก็มีมาแล้ว300ตัวเดือนแรกก็ไป600กว่าตัวแล้วปัจจุบันเรามีสมาชิก 2,094 ตัวแล้วค่ะ
โอ้ แสดงว่ากระแสตอบรับดี
ดีมากค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นตัวชี้วัดเลยว่าคนกรุงเทพที่เลี้ยงสุนัขเนี่ยมีอยู่จำนวนมากจริงๆแล้วก็ต้องการพื้นที่ด้วย
มาจากที่ไกลๆเข้ามาค่ะมาจากกาญจนาภิเษกมั่งอะไรอย่างเงี้ยเวลาถามโอ้โหเขารักสุนัขกันจริงๆเลย
โอ้ อืม
วิ่งผ่าเมืองมาถึงนี่นะคะ
อือหือแสดงว่าตอบโจทย์สำหรับคนรักสุนัขเลยในการจัดโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญของทางกรุงเทพมหานครแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวทั้งในส่วนของสุนัขด้วย
ค่ะ นั่นด้วยนะคะคนด้วย
ในส่วนของคนด้วย หน่วยงานใดที่มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องสนับสนุนโครงการนี้บ้างคะท่าน
ที่ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะคะก็คือการทางพิเศษค่ะเพราะพื้นที่ที่เราจัดสร้างนี่เป็นพื้นที่ของการทางพิเศษซึ่ง
ค่ะ อ๋อ
อนุญาตให้กรุงเทพมหานครจัดสร้างสวนสาธารณะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือทางมูลนิธิพลเอกชาติชายชุนหวันนะคะ
อืม
ท่านสุทธิเกียรตินะคะโสภณิกค่ะท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีตั้งแต่เรื่องของการ
ค่ะ
จัดหาบุคลากรมาช่วยในการฝึกสุนัขเคนายเลยนะคะทีมอาสาสมัครชาวต่างชาติค่ะก็มาช่วยเราฝึกคือมาดูพฤติกรรมมาฝึกสุนัขให้เป็นสุนัขที่สามารถ
อ๋อมีฝึกสุนัขด้วยอืม เข้าสังคมได้
เข้าสังคมได้ค่ะแล้วก็ยังมีทางมหาลัยเกษตรศาสตร์นะคะทางคณะ สัตวเทคนิคสัตวแพทย์นะคะ
<laughs> ค่ะ
คือท่านอาจารย์สุทธิท่านอาจารย์วรวุฒิเลิกอำนวยโชคนะคะกับท่านซึ่งเป็นคณบดีของคณะเทคนิคสัตวแพทย์นะคะกับท่านสมัครสุจริตนะคะซึ่งท่านทั้งสองคนนี้มาช่วยเราในเรื่องของการดูพฤติกรรมสุนัขแล้วก็คือก่อนที่จะฝึกก็ต้องดูพฤติกรรมสุนัขก่อนค่ะแล้วก็ดูสุขภาพตรวจสุขภาพให้สุนัขค่ะเพราะ
อืม อืม ค่ะ
เราห่วงเรื่องการเป็นโรคติดต่อกันเพราะว่าเป็นมาใช้ร่วมกันนะคะ
อ๋อ
นอกจากนี้ก็เป็นสำนักอนามัยของเราเองซึ่งทางสำนักอนามัยของเราเองก็จะต้องมาช่วยในเรื่องของการฝังชิปเรื่องของการฉีดวัคซีนสุนัขนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะแสดงว่าในการจัดสร้างโครงการนี้มาไม่ใช่เพียงแค่มอบความสุขให้กับคนที่รักสุนัขเท่านั้นยังคำนึงถึงคุณภาพชีวิตของสุนัขด้วยโอ้โฮดีมากเลยมีบริการเยอะแยะมากมายเพิ่งทราบนะคะนึกว่าเพียงแค่เอาน้องหมาไปแล้วไปวิ่งเล่นได้จริงๆแล้วไม่ใช่เรามองถึงความปลอดภัยมากกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ คือเราให้มาสมัครเป็นสมาชิกเราเพื่อที่เราได้มีการติดต่อกันมีสังคมซึ่งแบบว่าดูแลสุนัขหาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัขร่วมกันแล้วก็
ค่ะ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน อืม
ที่ไม่เคยกลัวฝังชิปก็สามารถให้ความรู้ได้ว่าการฝังชิปเนี่ยมันไม่อันตรายนะแล้วเมื่อสุนัขของตัวเองหายก็ตามได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บริการทั้งหลายเนี่ยนะคะกรุงเทพมหานครก็จัดให้ฟรีค่ะไม่ได้คิดค่าบริการค่ะ
ค่ะ อืม ฟรีด้วย
ค่ะ
อืมและถ้าเกิดเข้าไปใช้บริการนี่ฟรีด้วยเปล่าคะท่าน
ฟรีค่ะ
ฟรีอีก
บริการของกรุงเทพมหานครฟรีค่ะ
โอ้โฮสงสัยต้องพาไปแล้วนะคะแม้จะอยู่ไกลเห็นท่านบอกว่าไกลถึงกาญจนาภิเษกยังมาเลยดิฉันอยู่รังสิตสงสัยต้องไปใช้บริการเพราะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่รักสุนัขและชอบมากที่ท่านบอกว่า
ก็มา ค่ะ
ในการจัดโครงการนี้ขึ้นมาในการสร้างสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะท่านบอกว่าเป็นการสร้างวัฒนธรรมให้ผู้ที่เลี้ยงสุนัขเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อสังคม
ไปชอบ ค่ะ
วันนี้ดีมากเพราะบางคนเนี่ยเลี้ยงอย่างเดียวแต่ไม่รู้ว่าเลี้ยงแล้วเนี่ยเราต้องสร้างความรับผิดชอบกับสังคมด้วย
ค่ะคือบางทีเขาไม่ทำอาจจะไม่ใช่ว่าเขาละเลยแต่บางทีเขาก็ไม่รู้ในเรื่องของพอมีสวนสุนัขเนี่ยเขาก็มีการแลกเปลี่ยนกันบางคนก็ตั้งเว็บเขาก็มีเว็บไซต์ Dog park นี่ด้วยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
แล้วเขาก็พูดคุยกันก็มีการให้ความรู้กันคือตั้งใจจะให้เป็นศูนย์ที่เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัขด้วยอะค่ะ
ถือว่าครบวงจรสำหรับสวนสาธารณะแห่งนี้มาทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีการให้ความรู้ทั้งในเรื่องของสุนัขในเรื่องของอนามัยสุขลักษณะที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ยังเป็นการสร้างจิตสำนึกให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมสำหรับผู้เลี้ยงสุนัขอีกด้วยค่ะไม่ธรรมดานะคะที่นี่ค่ะช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะคะเกี่ยวกับพื้นที่ใช้สอยของสวนสาธารณะแห่งนี้
ค่ะ ค่ะ
Dog park ค่ะรวมถึงภาพรวมทั้งหมดของสวนวชิราภิรมย์ค่ะว่าภาพรวมเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ